คุณผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ Wake Up Thailand ของเราวันนี้แขกรับเชิญของเราคือคุณพงศ์เทพ เทพกาญจนานะครับอดีตนายกอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับสวัสดีครับคุณพงเทพครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อวานนี้เพื่อไทยเขามีเสวนาวิชาการหัวข้อทิศทางรัฐธรรมนูญไทยครับคุณพงเทพฮะผมผมเองก็อยากจะมีคำถามมาถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า ทิศทางรัฐธรรมนูญไทยของเราทุกวันนี้เนี่ยที่ที่มันดูวุ่นวายอยู่เนี่ยแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันดูไม่เข้ารูปเข้ารอยเนี่ยนะฮะมันจะมี มันจะมีแนวโน้มในการที่จะ ที่จะกลับคืนมาได้ไหมครับเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนที่แท้จริงเนี่ย
คือ คุณพงเทพเป็นกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ใช่ไหมศึกษา
อ่า
เป็นอยู่ครับ
อ่าอ่า
เป็นอยู่ ในสัดส่วนเพื่อไทย
คือคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่ร่าง ก็นำโดยคุณมีชัยฤชุพันธ์
ครับ
คุณมีชัยฤชุพันธ์ก็เป็นหนึ่งนะครับในคสช.
อืม
แล้วแน่นอนครับว่าตอนที่คสช.ตั้งคุณมีชัยกับคณะขึ้นมาเนี่ย นะถามว่าคสช.เขาคิดว่าจะให้ร่างรัฐธรรมนูญ นะเพื่อประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศ หรือเพื่อประโยชน์ของคสช.ผมต้องตั้งคำถามอย่างนี้นะครับว่าท่านท่านท่านคงตอบได้เองนะครับว่าคสช.ที่ตั้งคุณมีชัยกับคณะขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะคสช.ตั้งใจจะให้ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อใคร
อืม
แล้วก็ ผมจะบทสรุปนะฮะหลังจากที่มีการใช้รัฐธรรมนูญมาพอสมควรเนี่ยนะครับ เห็นระบบประหลาดที่เกิดขึ้นในเมืองไทย นะ เช่นการเลือกตั้งที่พิสดาร
ครับ
นะการคำนวณจำนวนสสบัญชีรายชื่อนะครับแบบที่คนก็งงไปหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมทั้งการให้สวซึ่งมาจากการเสนอ โดยคสชเนี่ยนะครับมามีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี ก็ทำให้เราได้รัฐบาลอย่างพลเอกประยุทธ์เข้ามา ใช่ไหมครับ
ครับ
มันมันก็บอกได้ชัดนะครับว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เนี่ย เขียนมาเพื่อจะให้สืบทอดอำนาจ ที่การที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญมาให้สืบทอดอำนาจเนี่ยนะเขาก็ไปสร้างกลไกสารพัดกลไกขึ้นมาเลย นะซึ่งมันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อต่อประเทศไทยหรือว่าคนส่วนใหญ่ แต่แต่เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนหนึ่งซึ่งพูดได้ง่ายเป็นคนที่กำหนดให้มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา ยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย นะซึ่งมีบทบาทสำคัญนะครับ อย่างปปชเนี่ยท่านมีบทบาทสำคัญในการจะแก้ไขป้องกันปราบปรามการทุจริต นะฮะ แล้วก็ยังมีสตงมาตรวจสอบสารพัดชนิดเต็มไปหมด องค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งโดยปกติต้อง เป็นบุคลากรที่ได้มาเนี่ยนะครับพูดง่ายๆสามารถทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรมตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่หน้าใคร
ครับ และมีความชอบธรรมสูงสุด
ใช่ครับมีความจำสูงสุดแต่ปรากฏว่าที่มาขององค์กรเหล่านี้เนี่ยเห็นไหมครับอย่างปปชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท่านมาตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีการ เลือกตั้งก่อนจะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือพูดได้ง่าย ถ้าคสช.ไม่เห็นชอบเนี่ย ท่านเหล่านั้นไม่มีโอกาสมาเป็น กรรมการปปช
เพราะเป็นเดสนช
นะครับคือผ่านกระบวนผ่านสนชซึ่งสนชก็มาจากไม้ป่าเดียวกันเนี่ยใครเป็นคนเลือกคนไปเป็นสนช ตอนหลังเนี่ยนะครับขนาดที่ว่ามีรัฐธรรมนูญแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ได้สวขึ้นมา
อืม
แต่สวก็มาจากคสชหมดอ่ะคสชเป็นคนเลือก ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือว่าบุคลากรที่จะเข้าไปสู่เป็นกรรมการองค์กรอิสระทั้งหลายรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าสวไม่เห็นชอบด้วยไม่ได้เป็นครับ
อืม
ไม่ได้เป็น
อืม
เพราะตรงนี้กลไกต่างๆในในเมืองไทยเนี่ยมัน มันผิดเพี้ยนมาหมดอ่ะ องค์กรอิสระถามว่าจะสามารถทำงานทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาได้ไหมผมว่ายากมากครับ เพราะว่าคนที่เขาคัดเลือกเนี่ยเขาต้องเขาก็คงไม่อยากจะคัดเลือกคนที่มีความเป็นกลางเข้าไปทำหน้าที่เพราะว่าท่านอาจทำให้เขาเกิดปัญหาได้
ครับ
ครับคุณพงศ์เทพครับ ถามนิดหนึ่งว่าในฐานะที่เป็นนักกฎหมายคือเป็นอดีตผู้พิพากษาเลยล่ะ เหมือนกับ แปดสิบแปด ปีประชาธิปไตยเนี่ยผมมองว่ามันถอยหลังสำคัญตรงที่ การเขียนกติกาหรือการเขียนกฎหมายหรือการอ้างกฎหมายต่างๆเนี่ย มันเพี้ยนมากกว่าสมัยอดีต เหมือนกับสมัยอดีตเนี่ยถ้าเขาไปรับประหารเขาก็บอกเขารับประหารตรงๆ พอเป็นกฎหมายเขาก็บอกเขาเป็นกฎหมายตรงๆอะไรเงี้ยแต่ยุคนี้มันเหมือนมันเอามา บิดเบือนกันหมดอ่ะ
ถูกต้องครับคือตอนหลังเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าพวกเนติบริกรเนี่ย เขาก็คิดนะครับ กฎหมายประหลาดประหลาดขึ้นมาเพื่อจะเอื้อให้กับคนที่ เป็นผู้ยึดอำนาจ นะซึ่งตรงนี้ปั๊บมันก็เลยมีการสร้างกลไกสารพัดชนิดขึ้นมาเป็นเครื่อง ซึ่งแต่เดิมไม่มีนะฮะการสร้างกลไกสารพัดชนิดขึ้นมาเป็นเครื่องมือเนี่ยเครื่องมือส่วนหนึ่งเขาไปใช้ผ่านองค์กรอิสระนะครับ หรือแม้กระทั่งเตรียมไว้เครื่องมือเพื่อจะใช้ ผ่านองค์กรระดับของศาลรัฐธรรมนูญยกตัวอย่างง่ายๆครับ อย่างกรณีที่บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า ถ้าสสสวนะฮะหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับการจัดการให้กฎหมายงบประมาณเนี่ยให้สส มีหรือกรรมาธิการมีส่วนในการใช้งบประมาณเนี่ย มันจะเข้าไปสู่กระบวนการที่สามารถจะเอาคณะรัฐมนตรีออกทั้งคณะได้
อืมโห
โดยให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้เวลาวินิจฉัยในเวลาเพียงสิบห้าวัน
ครับ
ถามว่าเวลาสิบห้าวันเนี่ย ถามว่าศาลที่ไหนจะ สามารถที่จะไป
เอาข้อมูล
ฟังข้อเท็จจริงได้ว่าเออนี่มีส่วนในการทำให้เกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆนะ แต่นี่ไปเขียนว่ารัฐธรรมนูญอย่างนี้ซึ่งการเขียนไว้อย่างนี้ปั๊บมันก็บอกให้เห็นเลยว่าเขาตั้งใจ นะที่จะใช้อาศัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสมมุติว่าคุณใบตองแห้งเนี่ยนะครับเป็นเป็นพรรคการเมืองอีกพวกหนึ่ง
อืม
นะขึ้นมาชนะเลือกตั้งรัฐบาล
ถ้าได้เป็นรัฐบาล
เขาก็ใช้บทบัญญัติตรงนี้มาสอยรัฐบาลของคุณใบตองแห้งล่ะ
ในสิบห้าวัน
ภายในสิบห้าวัน
วันที่สิบห้าวัน
แต่มันไม่เกิดเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ดันได้เป็นรัฐบาล
ใช่ครับ เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราถามว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเอาง่ายๆนะฮะการที่ไปเขียนให้สวซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นคน พูดง่ายๆกำหนดรายชื่อเสนอขึ้นไปเนี่ยนะฮะ แล้วมาเลือกพลเอกประยุทธ์เนี่ย ตั้งแต่ตอนแรกคืออะไรครับ เขาสามารถจะไปบอก นักการเมืองทั้งหลายได้นะ
ฮะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
ครับ
นะบอกนักการเมืองเป็นสสทั้งหลายดูว่าเขาดูแล้วมีโอกาสจะเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกคุณมาอยู่กับผมดีกว่า
อืม
นะคุณมาอยู่กับผมเนี่ย เป็นรัฐบาลแน่นอน
ผมมีเสียงสนับสนุนอยู่
ผมมีอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบเสียงหาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงได้ไปแล้ว
อ่า ครับ
คุณไม่อยู่กับผมคุณมีปัญหานะ ใช้อำนาจรัฐต่างๆเข้าไปกดดันได้เอ้คุณมีคดีนี่คดีนั้นน่ะเรื่องนั้นยังอยู่แล้วอยู่ที่ปปชนะต่างๆเราเนี่ยมันทำให้นักการเมืองจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ต้องยอมเข้าไปสยบ
อืม
อยู่กับกลุ่มที่เขาจัดตั้งขึ้นนะ
อืมอืม
เพราะเพราะว่าหนึ่ง ดูแล้วอนาคตก็ดีกว่าปลอดภัยกว่าแต่ถ้าตัวเองมีคดีหรือญาติพี่น้องมีคดีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือก็มีพวกนี้ก็ไปครับ
ครับ อืม
ก็คือคือคือหลักการพวกนี้มันแม่นมากอยู่แล้วเหตุผล ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแย่ยังไงเนี่ยมันชัดอยู่แล้วทำไมไม่แก้ไปเลยฮะต้องมานั่งศึกษากันอีก
คือคือเขาเขียนอย่างนี้ครับในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับคนที่เขียนเนี่ยพูดง่ายๆเขาตีตราสังไว้ไม่ให้แก้ เพราะรัฐธรรมนูญโดยปกติเนี่ยใช้เสียงข้างมากของสมาชิกรัฐสภา นะคือสสหรือสวก็ตามแต่นะครับสสบวกสวเนี่ยนะรวมกันเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งปกติมากกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยก็แก้รัฐธรรมนูญได้แต่คราวนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับ เขาเขียนว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าเสียงสสสวเกินกึ่งหนึ่งนะ คุณต้องได้เสียงสวสนับสนุนด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสวทั้งหมด
ครับ
ก็สวทั้งหมดเนี่ยถามว่าใครเป็นคนเลือกมาล่ะแล้วจะไปหาที่ไหนหนึ่งในสามมาตั้งล่ะใช่ไหมที่ที่จะมาเห็นชอบ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับยังบอกอีกนะครับในเขาเผื่อไว้นะเขาเผื่อไว้ในกรณีที่เขาคิดว่า คนอื่นไปเป็นรัฐบาล เขาก็บอกว่าต้องได้เสียงจากสสฝ่ายค้านไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ
อืม
นะคือสสฝ่ายค้านมีทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้อย่างน้อยสสฝ่ายค้านร้อยละยี่สิบของที่มีอยู่นะต้องเห็นด้วยนะ
ต้องเห็นด้วย
ครับ
ไม่ได้แก้ไม่ได้และยังบอกอีกนะว่าถ้าเป็นเรื่องแก้ไขได้บางเรื่องเกี่ยวกับอำนาจศาลนะกระทบองค์กรอิสระนะต้องไปทำประชามติ
ครับ
แล้วยังให้ศาลรัฐธรรมนูญกลั่นกรองอีกพูดง่ายๆครับเขียนไว้เนี่ย
ไม่มีทางแก้
ไม่ได้
เพื่อไม่ให้แก้
ไม่ให้แก้ครับ
อืม
<laughs> คุณพงศ์เทพถามว่า ระบอบอย่างนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย มันมันยิ่งถอยไปกว่ายุคป๋าเปรมอีก ยุคพลเอกเปรมเนี่ยก็มีสวแต่งตั้งแต่ว่าเขาก็ไม่เอาองค์กรอิสระใหม่อะไรมาแล้วเหมือนกับว่า ฉันทามติยังไม่ดึงศาลดึงองค์กรอิสระมาหนุนตัวเองขนาดนี้ใช่ไหมฮะหรือดึงคนทางกฎหมายมาหนุนตัวเองขนาดนี้แล้วก็ในเชิงสังคมแต่นั้นมันก็มีลักษณะของการประนีประนอมสูงกว่าที่คนก็โอเคก็ยอมรับอะไรอย่างนี้ แล้วคำถามคือว่าแล้วมันอยู่กันอย่างนี้ได้ยังไงประเทศเราอะ แล้ว คนคนมันยอมรับได้ไงแล้วคนในวงการกฎหมายเองเนี่ยเนี่ยอยู่กับ ระบบนี้กันยังไง
สิ่งนี้ได้ยังไง
คือคือนักกฎหมายเราจะเห็นนะครับนักกฎหมายเองเนี่ยตอนนี้ก็เห็นได้นะครับว่ามีอยู่ แบ่งออกได้เป็นผมว่าเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ย นะเป็นเนติบริกร
ครับ
รับใช้ผู้มีอำนาจ พวกนี้จะรับใช้ วนแล้ววนอีกครับ แล้วทุกครั้งที่มีการยึดอำนาจเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ดี
อืม
ขึ้นมามีตำแหน่งต่างๆได้ผลประโยชน์ต่างๆพวกนี้ก็รู้สึกว่าการรับใช้ผู้มีอำนาจโดยเฉพาะที่มาจากการยึดอำนาจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
อืม
นะเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอดครับแล้วก็พร้อมที่จะบิดเบือนการตีความกฎหมายสารพัดชนิดนะที่ที่เป็นประโยชน์
ทำไมทำทำไมเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีอะเพราะว่าเขาได้ประโยชน์แค่นั้นเองแหละฮะ
ต่อผู้มีอำนาจ เขา ผมคิดว่าหนึ่งก็คือเขาได้ดีนะช่วงที่มีการยึดอำนาจคนเหล่านี้จะได้ดี
อ่าฮะ
มีตำแหน่งมีอำนาจวาสนาได้ผลตอบแทนสารพัดชนิด อีกพวกหนึ่งเป็นนักกฎหมายที่ยึดมั่นในหลักของกฎหมายหลักนิติธรรม พวกเหล่านี้เขาก็จะไม่เอาด้วยนะครับกับนักกฎหมายฝ่ายแรกแล้วเขาก็จะบอกว่าตรงนั้นไม่ถูกต้องยังไงไม่ดีอย่างไรนะพวกนักกฎหมายเหล่านี้ปั๊บไม่ได้ถูกใช้หรอกครับ ผู้มีอำนาจไม่ใช้หรอกนะฮะเขาก็จะกันพวกนี้ออกไปแล้วก็มีนักกฎหมายกลางๆซึ่งก็คงจะติดตามฟังทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้แสดงความเห็นอะไรมาก
ครับแต่แต่ว่าณช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยผมว่าคนที่อยู่กลางๆเนี่ยผมอยากจะทราบว่า เขามีการส่งเสียงอะไรขึ้นมาบ้างไหมเพราะว่าอย่างที่พี่ถึกพูดคือมันชัดเจนมากและชัดยิ่งกว่าชัดอีกอะ
คือมันไปกันหมดอะทั้งประเภทแบบทั้งองค์กรอิสระทั้งตัวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่าไปทางนู้นหมดเลย
คือ คือก็เลยอยากรู้ว่าแวดวง
ไปกันหมดเลยยอมรับระบอบอย่างนี้ได้กันหมด
แวดวงกฎหมายเขาคุยอะไรกันเบื้องหลังบ้างฮะ
คือคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า เราจะไปบอกว่าคนที่อยู่ในองค์กรอิสระเนี่ยถ้าเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะครับ เป็นถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ของนักกฎหมายนะคงจะไม่ใช่ เพราะว่าคนที่จะเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระนั้นเนี่ยนะพูดง่ายๆกระบวนการในการสรรหาในการได้มาเนี่ย นะคนที่มีอำนาจเขาคัดแล้วครับ ว่าอย่างน้อยต้องไม่เป็นภัยต่อเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านเหล่านี้ก็ไม่ใช่เป็นเสียง ของนักกฎหมายส่วนใหญ่นักกฎหมายส่วนใหญ่ที่ผมได้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ กับสิ่งที่นักกฎหมายโดยเฉพาะเนติบริกรหรือการใช้การที่บางคนที่เข้าไปอยู่ในองค์กรที่มีอำนาจต่างๆเนี่ย แล้วไปใช้กฎหมายที่บิดเบือน หรือกฎหมายเพื่อรับใช้ผู้มีอำนาจโดยเกิดผลเสียต่อประชาชนเขาก็ไม่สบายใจ นะแต่ว่าอย่างที่ว่าครับว่าบางทีเขาอาจจะแสดงความเห็นออกมาก็ทางสื่อ
ครับ
เพราะเขาไม่มีอำนาจอะไร
คือฮะตัวนักกฎหมายส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่มีอำนาจอะไรแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่ามันก็สะท้อนอีกปกติแล้วเวลามันมีปัญหาในเชิงระบบแบบนี้เนี่ย
ฮะ
สถาบันวิชาการกฎหมายเนี่ยก็ต้องออกมาก็อ่อนแอด้วยตรงนี้ วิจารณ์น้อยมาก
ครับคือสถาบันวิชาการกฎหมายเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่า ทางฝ่ายของผู้บริหารเนี่ยนะครับจะเป็น โดยปกติถ้าเป็นคณะนิติศาสตร์เนี่ยก็คือคณะบดี คณบดีเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าก็จะมีบางท่านนะที่แสดงจุดยืนในแง่ของหลักการกฎหมายตรงไปตรงมาอุดมการณ์ประชาธิปไตย ขณะเดียวกันก็จะมีคณบดีบางท่านที่ได้ดีเพราะรับใช้เผด็จการ นะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อท่านไปรับใช้เผด็จการแล้วจะถึงแม้ท่านยังเป็นคณบดีอยู่เนี่ยแน่นอนครับบทบาทของท่านเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่คณบดีเลย แม้แต่อธิการบดีบางท่าน ที่ไปรับใช้เผด็จการก็จะแสดงออกนะครับในการสนับสนุนเผด็จการแล้วก็พยายามที่จะใช้สถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับในทางที่สนับสนุนเผด็จการ
คือคือหมายถึงว่าแม้แต่ศาลเนี่ยก็ยังมีกรณีอย่างคุณคุณากร เนี่ยผู้รักษาคณากรที่ยิงตัวตายผมคิดว่าแต่
ครับ
ในระดับบนอะไรต่างๆมันการสะท้อนออกมาน้อยมาก ซึ่งผมอย่างที่ผมเน้นผมบอกว่า มันไม่เคยมียุคสมัยไหนเท่ากับสิบกว่าปีมานี้ที่ที่เอาระบบกฎหมายเข้ามาใช้เข้ามาใช้เกี่ยวกับการเมือง มาก ยุคพลเอกเปรม ใช้ทหารก็คือทหารก็ไปนั่งอยู่ในวุฒิสภาก็เป็นเรื่อง เพราะว่ามันยุคมันมันนั่นมันสี่สิบปีละ แล้วขณะเดียวกันในทางการเมืองเนี่ยพลเอกเปรมก็มาจากการที่ค่อนข้างจะมันมีการคอมโพไมซ์ในสังคม ระดับหนึ่ง มันไม่ใช่แบบหักหักหานกันอะไรแบบนี้มันมีลักษณะของคอมโพไมซ์ในทางสังคม แล้วก็ใช้ทหารเข้ามาค้ำแต่ว่าไม่ได้ใช้กฎหมายอะไรต่างๆมา มามากขนาดนี้นี่มันมาสุดๆเลยอ่ะ
คือคือสมัยสมัยก่อนเนี่ยเป็นอย่างที่คุณใบตองแห้งว่านะครับว่า เนื่องจากตอนนั้นไม่มีองค์กรอิสระ ใช่ไหมยังไม่มีกฎหมายสารพัดชนิดที่เป็นเครื่องมือเหมือนอย่างในปัจจุบันนะ
ศาลก็อยู่ส่วนศาลนะตอนนั้น
นะศาลก็อยู่ส่วนศาลนะครับศาลก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรื่องทางการเมืองอะไรเหล่านี้ซึ่งจะแตกต่างจากปัจจุบันซึ่งศาลมีบทบาทเยอะมากในการคัดหาคนเข้าไปสู่องค์กรอิสระในสารพัดชนิดนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของคุณธรรมของคนก็แตกต่าง พลเอกเปรมเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็เป็นผู้นำถึงแม้จะมาจากการตอนแรกเพื่อนท่านมาจากการยึดอำนาจตามแต่เนี่ยนะฮะ ท่านท่านมีคุณธรรมของท่านนะ แล้วท่านก็ดูแล รัฐมนตรีหรือคนใกล้ชิดของท่าน ไม่ให้ไปทำอะไรที่แบบพูดง่ายๆว่า จิตคอร์รัปชันโจงครึ่มพอสมควรนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ พลเอกเปรมท่านท่าน ก็รู้จักเทียบกันกับผู้นำยุคปัจจุบันจะมีความแตกต่างกัน แล้วพลเอกเปรมเนี่ยนะพูดถึงในแง่ของ ท่านฟังคนอยู่นะ นะท่านท่านไม่ใช่ไม่ฟังใครนะแล้วก็เป็นคนที่พูดจาเข้าหูคนนะ
อืมอันนี้ชัดเจน
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่พูดจาอะไรแบบแบบที่แบบ
ท่านไม่ค่อยพูด
เหมือนกับว่าอะไรอ่ะ
ผงผัก
ผมไม่ใช่ไม่ผมว่าไม่ใช่ผงผางนะแต่บางคนเขาอาจจะไม่ใช่ว่าพูดนะ นะ
คุณพงเทพครับคือผมถามในชั้นกรรมาธิการเพราะว่าอยากจะมองไปที่ตัวรัฐธรรมนูญปัจจุบันว่าไอ้กรรมาธิการเนี้ยมันซื้อเวลาหรือเปล่าแล้วมันจะนำไปสู่การแก้จริงๆได้ไงหลังจากศึกษามันไปแล้วเนี่ย
อืม
หาเหตุผลที่หนักแน่นหรือว่าอย่างไร
คือ คือในส่วนของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยมีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยว่าต้องการจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญนะครับถึงได้ผลักดันเรื่องให้มีกรรมาธิการศึกษาตรงนี้ แล้วก็แนวทางที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเขาได้พิจารณากันเนี่ยนะครับก็คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ไปแก้เป็นมาตรามาตรานั้นมาตรานี้ไม่ได้หรอกครับ เขาผูกโยงกันไว้หมด เขาสร้างเงื่อนกันไว้หมดนะ สร้างกลไกในการที่จะผูกโยงกันไว้สร้างในการสืบทอดอำนาจไว้ ถ้าจะแก้เนี่ยที่ดีที่สุดแล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่สุดเนี่ยมันต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับ โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม นะจะทำนองเดียวกันกับที่เราเคยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วที่มาของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไรที่คนมีส่วนร่วม ก็มาคิดกันมามาเห็นชอบร่วมกัน ตรงนั้นนะเราจะได้รัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศแล้วทำให้ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนไปได้เต็มศักยภาพ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับคนถูกมัดไว้อะ
ครับ
ถูกมัดไว้ในรัฐธรรมนูญ นะ เรา เราขยับอะไรเต็มตามศักยภาพไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าเสียดายโอกาสของประเทศไทยนะถ้าตราบใดที่เรายังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้น่าเสียดายโอกาสของประเทศไทย
ครับ
คือ เรามองในเชิง การเมืองอ่ะ เหมือนกับว่า มองไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนแบบมัน มันเหมือนเราอย่างที่ผมพยายามเปรียบเทียบยุคพลเอกเปรมคือผมมองว่าพลเอกเปรมเขาคอมโพมไมซ์เข้าไปได้แต่ก็อยู่แค่แปดปีนะก็ถูกแบบกดดันจนกระทั่งแบบนั้นแต่ถ้าเรามองยุคนี้นะเหมือนเหมือนแบบ มันไปสู่การแบบมันไม่มีคอมโพมไมซ์อ่ะมัน มันหักกันตลอดอ่ะ แล้วก็มันจะไปสู่จุดไหน
คือเวลาที่บอกว่า ประนีประนอมคอมโพรไมซ์เนี่ยนะครับ ในสมัยพลเอกเปรมเนี่ยอาจจะเป็นการที่ต้องมีการประนีประนอมกับกลุ่มต่างๆครับ
เพราะมันมีกองกำลังอยู่ในป่าเนี่ยฮะ
ใช่ไหมมีมีมีทั้งมีทั้งตอนนั้นก็มีทั้งหกสิบหก สองสามใช่ไหมมีทั้งกรณีของกลุ่ม ผู้เคลื่อนไหวนะในในป่า มีทั้งพรรคการเมืองสารพรรคนะฮะที่ต้องต้องมีการประนีประนอมกัน แต่ว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผม รู้สึก สลดใจนะ นะ ก็คือ ถ้าเกิดใช้คำว่าประนีประนอมเนี่ยถามว่ามีการประนีประนอมกับประชาชนไหม
ไม่มี
ไอ้จุดสำคัญที่สุดนะผมไม่ผมไม่คิดว่าไม่จำเป็นต้องไม่ประนีประนอมกับพรรคการเมืองนะ แต่ถามว่ากับประชาชนเนี่ยประชาชนเป็นอย่างไร ได้รับการ แบบปล่อยให้ได้แสดงสิทธิเสรีภาพเต็มที่นะครับตามที่เขามีสิทธิ์หรือว่ากลับไปถูกกดไว้อะนะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า มันแย่มากในเรื่องของการประนีประนอมนะ
ฮะ
ครับครับเออผมผมถามแบบท่านพงเทพเมื่อสักครู่ที่พี่ชูถามยังค้างอยู่ก็คือเออท่านพงเทพบอกว่าเราจะมีการผลักดันร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะเอาแค่แก้รายมาตราเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้ว ผลักดันทั้งฉบับเนี่ยมันมันต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคภาครัฐด้วยมันมันปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้เนี่ยฮะแต่ภาครัฐก็จะเอาด้วยแหละครับท่านพงเทพ
คือคือตรงนี้นะครับต้องต้องเรียนเลยว่า ผู้มีอำนาจเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่อยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอกโดยเฉพาะในบางมาตราซึ่งเขาได้ประโยชน์
ครับ
นะแต่เท่าที่ผมฟังดูเนี่ยบางมาตราเนี่ยนะครับทุกคนก็เห็นว่ามันมีปัญหานะ นะที่ใช้ไปก็มีปัญหาอยากจะแก้เป็นบางมาตราอยู่ก็มี แต่ทีนี้มาตราที่พูดง่ายๆไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
เขาไม่แก้
แล้วก็เขาไม่เขาไม่แก้เช่นให้สวมีสิทธิ์มา ลงคะแนนเลือกนายกหรือแม้กระทั่งบทนิรโทษกรรมเวียงแห นะว่าสิ่งที่คสช.ทำไปเนี่ยนะครับ ในอดีตรวมทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคตเนี่ย
และในอนาคต
ถือว่าชอบโดยกฎหมายและรัฐธรรมนูญเสียทั้งสิ้นเนี่ย
ฮะ
ซึ่งผมต้องขอบอกตรงนี้ตรงๆต้องบอกพี่น้องชาวไทยเลยนะครับ ให้ช่วยกันไปถามสินะครับว่ากรรมการร่างที่เห็นชอบด้วย
ครับ
กับบทบัญญัติแบบนี้นะเป็นใคร
อ่า
นะแล้วก็จะได้ช่วยกันนะครับ จารึกไว้ว่าคนเหล่านี้อย่าให้มีส่วนมาร่วมในการร่างกฎหมายใดๆอีกนะ เพราะว่าถ้าร่างกฎหมายแบบนี้นี่ผมถือว่าพูดง่ายๆครับขืนเขาได้มีโอกาสร่างกฎหมายอะไรอีกในอนาคตเนี่ย กฎหมายเหล่านั้นเนี่ย ล้วนแต่เป็นผลเสียต่อประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับคุณพงเทพฮะคือ กรรมาธิการเนี่ยต่ออายุไปอีกเก้าสิบวัน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ตัวกรรมาธิการเนี่ยมันมีหลายฝ่ายทั้งอนุรักษ์นิยมฝ่ายก้าวหน้าฝ่ายที่หวังจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะสามารถเริ่มต้นสร้างฉันทามติและข้อตกลงใหม่ได้ไหมว่าจะอยู่กันยังไง
คือ
กรรมาธิการมีศักยภาพไหม
คือกรรมาธิการชุดนี้นะครับมีหน้าที่ศึกษาไม่ได้มีหน้าที่ในการร่าง
ครับ
รัฐธรรมนูญใหม่โดยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศึกษากันไปก็ดูว่านะครับบทบัญญัติในแต่ละ หมวดเนี่ยนะมีปัญหาอะไรบ้าง นะครับก็ก็ศึกษากันไปก็ทำรายงานกันมาเยอะพอสมควร บางเรื่องเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นยกตัวอย่างในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยบทบัญญัติเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ก็คงจะมีความเห็นเวลาที่เสนอเข้าไปสู่สภาเนี่ยนะครับก็คงไม่ได้ผูกขาดว่าต้องเป็นความเห็นเดียว นะฮะว่าต้องมีการยกร่างใหม่ทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ เขาอาจจะบอกว่าวิธีการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องแก้อย่างไรบ้างนะส่วนการที่มีสภาร่างก็คงเป็นวิธีหนึ่ง และนอกจากนี้ก็ยังมีบทบัญญัติต่างๆในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอะไรที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขเช่น เรื่องขององค์กรอิสระนะฮะเรื่องการตรวจสอบ อย่างสมัยก่อนปี สี่สิบ เนี่ยเรามีการตรวจสอบตรวจสอบทุกองค์กร โดยการถอดถอน ผู้พิพากษานะครับประธานศาลฎีกาก็ถูกถอดถอนได้นะนายกรัฐมนตรีก็ถูกถอดถอนได้ประธานปปชก็ถูกถอดถอนได้ปลัดกระทรวงก็ถูกถอดถอนได้แต่ปัจจุบันเนี่ยอำนาจการถอดถอนไม่มีครับ
ไม่มี ไปอยู่ที่ปปช
ไม่
อยู่ที่ศาล
ไม่ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ๋อ
อำนาจการถอดถอนโดยวุฒิสภาไม่มีแต่วุฒิสภาแบบที่มาจากคสชเป็นคนเสนอชื่อก็ให้ถอดถอนไม่ได้นะ
เออ
เพราะขืนถอดถอนได้ก็ยิ่งหายนะใช่ไหมแต่ว่ากลไกการถอดถอนแบบรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยซึ่งวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งเป็นประโยชน์ อย่างน้อยครับคนที่มีอำนาจทั้งหลายไม่ว่าอยู่ในไหนครับ ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการหรือองค์กรอิสระต้องถูกตรวจสอบได้ ถ้าไม่มีการตรวจสอบได้คนเหล่านี้เขาก็จะลำพองใจครับ ใช่ไม่มีใครตรวจสอบผมได้ผมทำอะไรก็ได้ทำไมผมจะ ถ้าผมเป็นผู้พิพากษาใครตรวจสอบผมไม่ได้ผมตัดสินยังไงก็ตามใจผมผม
ไม่มีใครเอาผิดผมได้อ่า
ไม่ใครผมได้ แต่ถ้าถูกตรวจสอบเนี่ยทุกคนก็จะต้องระมัดระวัง ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญและกฎหมายและกรอบของข้อเท็จจริง
อืม
ที่ผมมองข้ามช็อตไปแล้วไงผมว่ามันคงไม่มีการแก้ <laughs> ใช่ไหมฮะ
อาจจะระบบเลือกตั้งไง
อาจจะแก้บางอย่าง
อ่า
ที่มันแบบเขาต้องการ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยด้วยสาระสำคัญมันไม่แก้
คืออย่างที่คุณใบตองแห้งพูดเนี่ยผมก็เชื่อว่าในแง่ของผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับก็คงคิดอย่างนั้นแต่ขณะเดียวกันเราเคยเห็นหลายครั้งนะครับว่า ถ้ามหาชนเนี่ยต้องการ นะ ไอ้แรงกดดันนะครับที่จะให้ต้องแก้ไปในแนวทางที่ถูกต้องมาเกิดขึ้นได้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ตอนที่ยกร่างมาเนี่ยตอนนั้นใครๆก็บอกว่าไม่ผ่าน
ครับ
นะเพราะว่าสสสวจำนวนไม่น้อยก็ไม่เอา
ไม่เอาอืม
แต่สุดท้ายก็
ไม่กล้าไม่เอา
ผ่านผ่านรอบแรกเลย
อ่า
รอบแรกเลยไม่ต้องไปไหนเลยผ่านเลยจบเลย
ธงเขียวทั่วประเทศตอนนั้นนะฮะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเรียกร้องเนี่ยนะครับว่าให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ นะ ผมก็เชื่อว่านะครับ จะเป็นสวหรือใครก็ตามแต่ซึ่งเขามีอำนาจในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสตรงนี้ เขาก็ไม่ฝืนหรอกครับ
อืมคุณคุณไทยผมถามคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับแบบเบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุยกันเนี่ยเออมันก็ต้องมีคนใกล้ชิดกับภาครัฐบาลเนี่ยพูดคุยกันเออแนวโน้มของเขาเนี่ย ในหลายๆเรื่องเนี่ยเขาเห็นคล้อยกับกับตามหลักการไหมครับหรือว่าหรือเห็นคล้อยกับตามพรรคร่วมฝ่ายค้านไหมฮะ
คือในส่วนของการยกร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีโอกาสได้ได้คุยกันลึกๆนักแต่ว่าเท่าที่ได้ทราบเนี่ยนะครับ ทางซีกรัฐบาลเองเขาก็เห็นว่าหลายมาตราเนี่ย เขาเห็นว่าเป็นปัญหาเพราะตอนที่เราพิปรายกัน
อืม
ในชั้นคณะกรรมาธิการเนี่ย ทุกคนก็เห็นว่ามาตรานี้มีปัญหาทั้งสิ้น
คือเห็นพ้องต้องกันหมด
มาตรานั้นมีปัญหาทั้งสิ้นเห็นพ้องกันหมด
โอเค
ผมผมคิดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักการเมืองด้วยกันเนี่ย จะมีบางจุดที่เห็นพ้องกัน แต่ฝ่ายรัฐ แล้วก็ฝ่ายคสชเนี่ยเขาจะไม่เห็นแน่ หรืออาจจะแก้อยากแก้บางประเด็นแค่ตัวแต่ตัวหลักเนี่ยเขาไม่แก้แน่เพราะฉะนั้นผมถึงย้อนมาถามว่าตกลงเนี่ยมันเหมือนแบบมันไม่มีการประนีประนอมหรอกแต่มันจะไปสู่จุดยังไงที่ในสังคมไทยซึ่ง มันมันมันมองไม่ออกอ่ะมันมืดอ่ะ
คือคือในสภาเนี่ยนะครับ เสียงรัฐบาลนี่มีมากกว่าฝ่ายค้าน
ครับครับ
แน่นอนครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะบอกว่าเขาจะมาประนีประนอมเนี่ยก็ดูอาจจะไม่ไม่มากนักนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าเรื่องสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เสียงของประชาชน นะ
ครับ
เสียงประชาชนถ้าเรียกร้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ครับ
สถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในขณะนี้ปัญหาโควิดต่างๆที่เศรษฐกิจของประเทศไทย
ครับ อืม
นะจะต้องเติบโตลดลง
อืม
อย่างอย่างมากเลยเนี่ยทุกคนจะเดือดร้อน
ฮะ
ถ้าได้กลไกรัฐธรรมนูญกลไกการบริหารประเทศ นะที่มันทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยไม่สามารถก้าวไปได้เต็มศักยภาพ คนไทยจะลำบากอีกนานครับ
ครับอ่ะนะครับ
ฮะงั้นแปลว่าตัวกรรมาธิการเนี่ยเป้าก็คือว่า ศึกษาเพื่อสร้างมติมหาชนว่าต้องออก
มีส่วนครับ
ครับ
ทางนี้
ครับ
มีมีมีส่วนครับเพราะว่ามีการรับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชนโดยทางคณะอนุกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นซึ่งท่านวัฒนาเมืองสุขเป็นประธานเนี่ยก็รับฟังกันอยู่ตลอดเวลาในขณะนี้
ครับ ครับนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Wake Up Thailand นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านพงศ์เทพ เทพกาญจนานะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เราทั้งสี่คนนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ